สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปพยากรณ์ค่ะ
นะเข้ามากันแล้วนะครับโดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
มาเถอะมาแล้ว
ท่านอาจารย์โอก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านประธานโอ ก็จะมาดูดวงให้ทุกคน ขอให้ทุกคนช่วยกันกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไปคนละ 9,000
อันเนี้ย ทรมานโอเหลือเกินอ่ะ
ก็ไปสั่งมากินแซ่
เนี่ยเราต้องทำสักวันหนึ่งอ่ะ มันทำง่ายไง แชร์ดีไหม
ดีทำเลย
ท็อปกินกระเทียมป่ะ
นะ
กินกระเทียมไหม
แล้วแต่
ไม่ท็อปกินไหมถามจริง ท็อปกินไหมกระเทียมอ่ะ
กิน
ไหนบอกไม่ชอบไง
ฮะ นี่ไง ดีไหม มีอาจารย์ที่สอนลูกเสือนะ
ใครบอก
นี่ไงติ๊บ
ไอ้ติ๊บ
ก็เคยไปแล้วไง
นี่ เจออันนี้ ไอ้ตอนนั้นมันก็ทุ่มเททำให้เราเนาะ แต่มันไม่เอาจริงเนาะ
เดี๋ยวเขาแชร์ก่อน เร็วเซ่ เพียงคนละ 9,000 เดี๋ยวเขาแชร์ก่อน 900แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็วเซ่ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้น เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
อืม
กดแชร์ออกไปเซ่
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ชื่อเล่น อายุ คำถาม โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ข้างหน้า นี้ดูด้วยไพ่ยิปซีนะคะเปิดไพ่ยิปซี คนละ1ใบนะคะถาม1ข้อเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถาม2พยางค์การงานอย่าถาม2พยางค์การเงินอย่างนี้นะคะ ถามการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาอย่าง เป็นเฉพาะเจาะจงนะคะอย่าถาม2พยางค์มามีปัญหาการเงินอย่าถามการเงินมีปัญหาการเงินถามอะไรไปมีปัญหาการเงินเรื่องอะไร เงินขาดมือจะมีเงินเข้ามาไหมภายใน3วันนี้ข้างหน้านี้ดูครอบคลุม มีผล3วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ อาจารย์ทับเชิญค่ะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,000
อาจารย์ทับล้อเล่นนะ9,000อะไรคะ
999แชร์
อาจารย์ทับล้อเล่นค่ะ แชร์เดียวก็หรูแล้วค่ะขอให้มีผู้แชร์ขึ้นนะคะ มึงบ้ากัน <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วครับ
ปล่อยก็เถอะ เขาอยู่ในโลกส่วนตัวแล้วอยู่กับชาวบ้านเราช่องก็ไม่ได้เรื่องปกติ สวดมนต์ทำสมาธิลำบากค่ะเพราะเป็น ห้องนอนรวม อ๋อไม่เป็นไร เด้งขึ้นมา สมจิชามินาสังสิโม
พรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญ
มหาราโภ
ภวันตุเม มิเตภาอุหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรทโยระโคดายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโย
พุทธสัม
มานีมามาพุทธสสวาโหมสมติชามิ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือ นะบทนี้เป็นบทของพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับนะผม เอามา อาราธนาบารมีทุกวันหากสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าก็ตามขอให้กลับไปสู่ผู้นั้นลงมหาอเวจีนรกโดยอัตโนมัติด้วยการปรามาสคุณแห่งพระรัตนตรัยสามด้วยบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอาริยสาวกทั้งหลายก็ขอให้ใครก็ตามที่กระทำสิ่งใดไม่ดีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์กลับไปก็ให้หมดโดยอัตโนมัติ นะ นี่นะบุญนี่การสวดมนต์ ผมชอบนะปรามาสพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นเหตุให้ได้ไปนรกโดยอัตโนมัติผมดีใจ
คุณนุชสามีซื้อชื่อวุฒิเขาจะติดต่อมาหาเราไหมคะ
นะ
นุชสามีชื่อวุฒิเขาจะติดต่อมาหาเราไหมคะมีผู้แชร์แล้วค่ะอาจารย์ท็อป
มา
นุชค่ะ
เดี๋ยวติดต่อมาครับ
กลับมาค่ะเขาจะกลับมาหาเรานะคะ
นะ
คือไพ่บอกว่าถึงจะมีเรื่องอะไรกันหรือว่าอะไรจะได้กลับมาคืนดีนะคะ
นะครับนะ
คุณมุกไม่มีผู้แชร์นะคะวันนี้ มีละคุณมุกสาววันนี้จะมีโชคลาภถูกหวยไหมคะ
นะ นี่ครับไม่ถูกครับเอาว่าตามจริงจากหน้าไพ่5เหรียญนะ โดยอัตโนมัติ
5 เหรียญ ถูกไม่ถูกแถมยังจนเลย
นะ
ค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่ารายได้นะคะ
นะ ผมว่าดีใจนะผู้ปรามาสพระรัตนตรัยสามเนี่ยดีใจมากนะเนี่ย ใครก็ตามมาปรามาสพระรัตนตรัยสามผมดีใจดีใจนะได้ไปมหาอเวจีนรกผมส่งคนลงไปข้างล่างนะมันสนุก บอกไม่ถูกแล้วเวลาเขาโดนน้ำร้อนลวกก็โดด โดนน้ำกรรมฐานนะผมก็ดีใจนะมีคนมาพิมพ์อะไรเนี่ย
อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยแค่นี้เขาก็แย่แล้ว
ไม่เขา
เป็นแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
นะสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวานสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอเพราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราโภภวันตุเม
พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลา ภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ
มิเตภาวหเตโพธามาอาอุนะโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง
เวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิ
หิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิ
มานีมามาพุทธสสวาโหสมติชามิเพลงเพลงพาพาฮาฮาเรเรใช่บอกไหม
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร ผมฮะ ผมชอบไงไม่ให้เขามาเรื่อยๆมาปามาเรื่อยๆมันจะได้เก็บไว้หลายหลายหลายเขาเรียกหลายทับหลายซ้อนพอไปเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมากๆเข้าก็จะเป็นมหาอเวจีนรกโดยอัตโนมัติอันนี้เรื่องปกติผมชอบ ผมไม่บล็อก ผมอยากให้กฎแห่งกรรมมาทำงานตามตัวของมันโดยตรงนะ <laughs> อันเนี้ยผมว่าไม่อะไรนะสะใจนะไปแล้วนะ ยังไงบัญชีก็ขึ้นแล้วบัญชีกรรมขึ้นผมชอบนะเอามานะมาดูกระดวงกัน
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
ผมชอบ
ใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ นะ ผมชอบนะเนี่ยอะนะ การปรามาสพระรัตนตรัยสามได้แก่อันได้แก่พระผมเล่านะเรื่องมหาเวจีนรก ผมเล่าจากอะไรรู้ไหมผมเล่าจากไตรภูมิพระร่วง การที่ปรามาสพระรัตนตรัยสามอันได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ย่อมเป็นเหตุแห่งมหาอเวจีนรกในที่นี้ก็คือว่าเมื่อลงไปถึงข้างล่างแล้วก็จะอยู่เป็นล้านปีแล้วก็จะกลับขึ้นมาบนข้างบนเนี่ย การควรจะผ่านด่านนั้นขึ้นมาก็คือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ไปแล้ว10 องค์ก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากว่าแม้จะอยู่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็จะมีอาการเขาเรียกว่าอาการโรคประสาทเกิดขึ้น อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงเลยนะเพราะส่วนใหญ่จะเป็นอาการโรคประสาทแบบพระเทวทัตที่โดนธรณีสูบนะเพราะฉะนั้นการที่ผมกล่าววาจาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยผมดีใจตรงที่ว่าจะมีคนนะผมจะได้ส่งคนไปในที่ที่ควรไปนี่เรื่องจริงผมว่าดีใจนะ ดีใจ แม่ภูมิใจจริงๆเลยจะส่งคนไปมหาอเวจีนรก <laughs> เนี่ยจริงๆผมว่าชอบ นะพิมพ์มาเยอะๆผมชอบนะ พิมพ์มาเยอะๆผมชอบจริงๆนะเวลาไปมหาเวจีนรกอย่าต่อรองนะ อย่าต่อรองอย่าตาย อย่าเจ็บแน่ อย่าเจ็บอย่าตายอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายผมขอแค่นี้นะ อย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายแล้วมีอีกอย่างหนึ่งอย่าเข้าโรงพยาบาลนะอย่าเข้าโรงพยาบาลโรคประสาทผมบอกแค่นี้นะเพราะว่าการปรามาสพระรัตนตรัยสามเนี่ยคือองค์เนี่ย
ไม่ใช่ จะบอกว่าคนปรามาสคนสวดมนต์น่ะ แค่นี้ก็ไปแล้ว
ไปแล้วแต่ว่าผมมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสักขีพยานไงเพราะว่าภาพนี้เป็นสักขีพยานเป็นสักขีพยานแล้วเพราะว่า
เขาคงสะใจนะที่เขาได้ด่าเราอ่ะ เราก็ส่งเคราะห์เขาให้เขาได้มีความสุข
ไม่หรอก น่ะผมส่งเคราะห์ไป
เราจะได้ได้บุญ
ใช่ได้บุญ
แล้วเขาก็จะได้ได้บาป
ใช่ผมดีใจมากๆเลยนะโมพุทธายะ
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยคนเนี้ย เขาหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยดูท่าทางก็
นะ
รู้อยู่แล้วว่าสุขภาพจิตไม่ดี
นะโมเดี๋ ยวผมจะสวดมนต์ก่อนนะผมขี้เกียจรำคาญนะคนเพราะคนไร้สาระมันเยอะแล้วก็คนเป็นแบบนี้ก็ผมไม่ดีใจไป
เดี๋ยวบอกชื่อนะคะ ชื่อคุณบัวผัน โพ
เออ
ชัยโถ เนี่ย หน้าตาก็ดู
อีแฮนอีแฮนอีแฮน นะ แฮนว่าไง ว่าไงแฮน นะ แฮนว่าไง ว่าไงแฮนแฮนไม่ตอบอะไรแฮน นะ แฮนเอ้ยนะ ไปขอขมากรรมพระรัตนตรัยหน่อยเนอะนะ
ชีวิตจะได้มีความสุขนะคะ
ไปขอขมาพระรัตนตรัยไปวงไปวัดเอาดอกบงดอกบัวดอกมงดอกไม้ไปขอขมาตาย
อาจารย์ปรารถนาดีนะอยากให้คุณมีความสุขนะถ้าเกิดคุณมาด่าเราแล้วคุณมีความสุขอ่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอดียินดีด้วยที่คุณทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ
นะ นะ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะแฮน เอ้ยไปขอขมานะเวลานะไปถือพวงมาลัยนะไปไหว้พระประธานในโบสถ์จะได้ไม่ลงนรกผมขอแค่นี้แหละเพราะว่าการที่ผมเอาภาพมาวางไว้ข้างหน้าเนี่ยผมมาทำหน้าที่ช่วยคนโดยวิธีการ สวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อโปรดสงเคราะห์แก่โลกใครจะถามอะไรก็แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามการที่ผมมานั่งดูดวงเนี่ย ผมมาปลดทุกข์ให้กับคนเพราะฉะนั้นนะใครจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของเขาแต่การสวดมนต์ของผมเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยสาวก และเหล่าเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นน่ะไปหาพวงมาลัยแล้วไปไหว้พระประธานหรือพระในโบสถ์หรือว่ารูปพระได้ตรงไหนก็ได้ขอขมากรรมท่านนะ ผมขี้เกียจมีบาปมีกรรมเพราะผมไม่ได้ยุ่งกับใคร อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เราจัดรายการของเราอยู่ทุกวัน
มาดูดวงเร็ว
ใครอยากดูนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แร้
แชร์แล ว
ง
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะ ผมเอาทำไมผมเอารูปพระมาเป็นประธานเพราะว่า ทุกครั้งอ่ะที่ผมมานั่งสวดมนต์เนี่ย ผมเอาคาถาของท่านเนี่ยมาโปรดคน ผมดีใจนะดีใจ นะที่เกิดมาชาตินี้แล้วได้ทำหน้าที่
อาจารย์ท็อปพูดซ้ำๆย้ำๆอยู่นั่นแหละอาจารย์โอจะบอกว่านะคะ การที่อาจารย์โอนะมีครูบาอาจารย์เรียนไพ่ยิปซีมา9คนอาจารย์9คน อาจารย์โอนำวิชามาทำประโยชน์กับคนหมู่มากก็คือว่าให้ได้ดูดวงฟรีกันทุกวันนะคะบุญกุศลนี้นะคะอาจารย์โอเนี่ยขอยกบุญส่วนหนึ่งให้กับคุณบัวผันโพชัยโถนะคะ ให้หายจากอาการเครียดนะคะไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรมานะคะแล้วมาลงที่เราเรายอมรับโดยดีนะคะขอให้คุณมีความสุขขึ้นมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่ไประรานใครแล้วไม่ไปทำบาปกับใครอีกนะคะขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆทำให้คุณคลายเครียดนะคะ
มา กดแชร์แล้ว
แล้ว คุณจะได้มีความสุขนะคะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับแล้วพิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะ ถามได้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ มาครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นตามด้วยอายุและตามด้วยคำถาม การกระทำแบบนี้ผมบอกให้มันผิดตามมาตรา326นะ ตามมาตรา 326 มันผิด
เราจะฟ้องก็ได้เราจะฟ้องก็ได้แต่เราไม่ฟ้องนะคะ
เพราะเราเข้าใจนะ
เราเข้าใจค่ะเราทำรายการอย่างนี้มาแล้วมีคนมาด่าเราเยอะแยะค่ะตั้งแต่สมัยที่มันไลฟ์สดใหม่ๆเลย
นะ
ก็ไม่ถือโทษโกรธกันนะคะ
เอ๊ะมี8ลูกตาแต่ทำไมไม่มีใครถามอะไรผมก็งงนะเนี่ย
เขามาดูกันว่า
เอามา
มันมีคนบางคนเนี่ยสุขภาพจิตไม่ดีมาด่าเรานะคะ บอกแล้วนะอาจารย์ร่ำเรียนวิชามาเพื่อที่จะทำประโยชน์กับคนหมู่มากนะคะทุกวันเราจะมาเจอกันที่รายการนี้นะคะ แล้วเราก็จะ ดูดวงกันอย่างมีความสุขนะคะ
เอามากดแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม กดแชร์ให้มีผู้แชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แชร์แล้ ว กินยา ใกล้หมดเวลาแล้ว แปลกนะมันมาเข้ามาแล้วไม่ถามน่าถามหน่อยเดี๋ยวตอบให้นะ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามครับมาถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอะมาบอกวิธีให้คนสวดมนต์เพราะอะไรรู้ไหมการเงินการทองทุกคนนะตอนนี้แย่ลงหมดแล้วไม่มีใครดีหรอกบอกตรงเพราะอะไรเศรษฐกิจมันล่มตอนนี้ข้างนอกอะ ผมไม่เคยเจอปีไหนล่มเท่ากับปีนี้ปีนี้ล่มสุดๆเลยคนจะมีเงินไม่มีเงินกันเลยนะแย่กันหมดนี่พูดตามหลักความจริง นะปีเนี้ย มันเป็นปีมหาโหด พูดตามจริงเพราะว่าดูดิบาทละ37 บาทเกิดมาจะ
อะไรทอง
ไม่ใช่ทองไอ้นี่
บอดละ
ไอ้ ดอลลาร์ ละ37 บาทผมไม่เคยเจออะไรแบบดุดันขนาดนี้แล้วเศรษฐกิจตกหมูขึ้น เห็นแม่ค้าคุณ
โอ้ หมูขึ้นเดี๋ยวคุณแม่อุตส่าห์ไปซื้อหมูทำโจ๊กให้โอ้กินวันนี้
แพงแม่บอกหมูแพงขึ้น
อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
นะ แล้วก็หาเงินยากขึ้นผู้คนเดือดร้อนลำบากมากมายช่วงเนี้ย
คุณแม่เขาอยากให้ถ่ายรูปโจ๊กของเขาเอาไว้ แล้วเขาไม่บอกโอ้แล้วเขามาถามทีหลังว่าถ่ายรูปไว้หรือเปล่า โอ้ก็เห็นมันน่ากินโอ้ก็จ้องจะกินแล้วโอ้ก็ลืมถ่าย อืมอร่อย
มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ
แต่เดี๋ยว4 ทุ่มเนี่ยจะต้องไปทายาให้งูสวัสด์คุณพ่อเนี่ย คุณพ่อเป็นงูสวัสด์อยู่มาทามาหลายวันแล้วตุ่มเริ่มที่ใสๆอ่ะมันเริ่มไอ้นี่ละ มันเริ่มทึบละเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มหายมันเริ่มแห้ง
เริ่มแห้งลงแห้งลง
มันเริ่มแห้ง
เชื้อมันเริ่มด้านแล้วไง
ทาให้ทุกวันเลยนะคะ
โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน อาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันแล้ว นะ
ดีอย่างหนึ่งนะโอ้มาเจอท็อปเนี่ย
ทำไม
ที่โอได้โพสต์เมื่อวานไงโชคดีไงที่ชีวิตนี้โอได้มาเจอคนอย่างท็อปไง เมื่อก่อนใครด่าโอก็เสียใจนะ
ผมชอบ
เดี๋ยวนี้ใครมาด่าโอก็ภูมิใจว่าเราเป็นคนที่สวดมนต์ใครมาด่าเราเขาก็รับกรรมไป เราเป็นคนดีเราสวดมนต์คนที่มาด่าเราก็กลายเป็นคนเลว เราก็เลยสบายใจว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปน้อยใจน้อยอกน้อยใจใครมาด่าเราเราไม่ต้องน้อยใจเราไม่ต้องเสียใจ เพราะเราไม่ใช่คนไม่ดีใช่ไหมคะ
มีเมตตามหานิยม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนแล้วก็ เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามใครเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ แล้วอะไรอีกดูแค่3วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นค่ะดูนะมีแหวนพระ แหวนพระ สวยไหม
หลวงปู่หมุน
มันดูใหญ่นะมันดูใหญ่
หลวงปู่หมุนอย่างแน่นอน
เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายเขาใส่กัน โอ้ก็ใส่ใส่ถอดถอด อ๋อเพราะว่าอาจารย์เขาก็ไม่ได้ใส่ตลอดเหมือนกัน
มันเขียวไปแล้วไงนิ้วอาจารย์ทำไม่ถูกไม่ถูกโลหะแบบนี้ไง ถูกกับ
อันนี้ถ้าเกิดโอ้ใส่ตลอดมันก็อาจจะเป็นแต่ว่าโอ้ใส่เฉพาะเวลาที่กลางวัน แล้วตอนกลางคืนตอนนอนก็ถอดออก นะ จริงๆบางวันก็ใส่นะ บางคืนก็ใส่นะ แต่วงที่ใส่ทุกวันเนี่ยโอ้ไม่แน่ใจว่าไอ้ ที่มันปูดๆขึ้นมาเนี่ยมันรัดแน่นเกินไปหรือเปล่า
อ่ะเวลามันหมดแล้วนะเนี่ยไม่มีใครถามอะไรเลยก็งงแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นสวดมนต์เจริญสมาธิชั้นสูงสุดพิเศษไปแล้ว
ค่ะแชร์แล้วค่ะมา จะให้ยังไงต่อ
ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ท่านประธานสูงสุดพิเศษ
อ่ะ ค่ะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061-9922-645 092-592-9261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพค่ะสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดู อ่ะ
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้กำลังจิตอยู่กับตรงนี้อยู่แชร์แล้วค่ะออน58พรุ่งนี้จะมีเงินเข้ามาไหมคะมีผู้แชร์นะคะ
น่าจะมีเข้ามานะ
มีเข้ามาเป็นการงานค่ะแล้วจะทำให้ได้เงินนะคะ แชร์แล้วนิดคุณนิดมีผู้แชร์แล้วนะคะ21มีสาว2คนบอกว่าพรุ่งนี้จะมาทำงานที่ร้านเราเธอบอกให้โอนค่าเดินทางเธอจะมาจริงหรือเธอหลอกคะ
หลอกครับ
หลอกค่ะเขาไม่มาหรอก
หาเงินไปครับนะ
เขาเงียบไปเลยนะ
อยู่ไหนวะ เรียบร้อย สบายขึ้นอ่ะ นะเขาไม่นี่ครับเพราะเขาหลอกเพราะว่าตามจริงไป โดยมีอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ขอบคุณค่ะเขาหลอกนะคะไม่ต้องโอนนะ
อาจารย์โอก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ใครที่เขาเสนอแบบผลประโยชน์แบบลอยๆอ่ะ อย่าเพิ่งไปโอนเงินให้ใครก่อนนะคะถ้าเกิดไม่ไว้ใจกันหรือว่าเป็นคนสนิทกันจริงๆใครที่แบบไม่รู้จักเราอ่ะแล้วบอกให้เราโอนเงินค่าโน่นค่านี่ให้อ่ะแล้วจะทำโน่นทำนี่ให้เราอ่ะอันเนี้ยต้องดูดีๆนะคะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,000
อาจารย์ท็อปเหมือนคนบ้าตรงไหนวะ
ไม่เหมือนหรอกแล้วแต่คนเขาคนเขาสติคงไม่ดีอยู่แล้วล่ะนะผมยอมบ้าอะไรบ้าสวดมนต์ไม่เป็นไร นะ สวดมนต์ผมทำรายการเกี่ยวกับการสวดมนต์มานานแล้วแล้วคนเท่าจะบ้าก็บ้ากัน
นี่นะมีทั้งคนด่าเมื่อก่อนนี่นะ
หลายหมื่น
โอ้โห มันหยาบคายจะพูดได้ไหมอ่ะ
อย่าไปคุยเลยไม่มีประโยชน์อะไร
ขอบคุณมากๆค่ะน้ำฝนน้ำฝน ค่ะคุณน้ำฝนอย่าไปโอนนะคะ โอนไม่ได้นะคะ
ไม่มีประโยชน์นะครับคุณอย่าไปยุ่งเลยนะคนเราเขาอยากจะทำงานถึงเวลาเขาต้องดิ้นรนขนขวายมาจนถึงที่ผมพูดจริง
ใช่
เอาละเวลาหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมไปละหมดเวลาลงแล้วโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน
1 นาที
อาจารย์โอก็เป็นประธานไปแล้ว อายุ417 ปี447 ปี
ใครมาอะไร อ๋อ ในกลุ่ม
อาจารย์โอก็เป็นประธานกันไปแล้ว นะ ดูหน้าตาความจริงจังของประธานโอ
ดีนะ 46 กะรัต
นะ
กับประสบการณ์ที่ไม่ต้องไปเสียใจเวลามีคนด่าเรา
ผมชอบไงว่าเอาภาพพระมาวางไงแล้วก็นั่งสวดมนต์
เขายอมแพ้ไปแล้วล่ะ
ผมรำคาญนะรำคาญไม่ใช่อะไรรำคาญ
ทำเป็นมาถามนู่นนี่นั่น
ไป